ปลูกดอกดาวเรืองไหมค่ะเพิ่นก็เลยอยากให้เราเห็นสวนดอกดาวเรืองเพิ่น
โอ้ โอ้ค่ะ
เราก็เลยมาทำความสะอาด
ค่ะค่ะ
จ้ะมาทำความสะอาดกระถางป่าทางหยังออก
ค่ะ
กับคนงานเพิ่นล่ะค่ะก็เลยเห็นจ้ะพอเห็นเราก็เลยมาเอิ้นคุณตา
อืม โอ้ค่ะ
ไปเบิ่งว่าคือหลวงปู่แต่ตอนนั้นบ่ทันได้รู้ค่ะว่าหมายถึงหลวงปู่ใดแต่ว่า
อืม
คือรูปปั้นไว้จังซี่แหมค่ะก็เลยก็จากนั้นมาแต่วันที่31ล่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือจากนั้นมาเลย
โชคแม่นบ่ค่ะโชคอืมค่ะ
<laughs> แม่นแม่นค่ะ จากวันนั้นมาเลย
ค่ะเป็นแบบเราจุดธูปเอาบ่ขอเพิ่นแม่นบ่
แม่นค่ะจุดธูปแม่นค่ะ
ค่ะอืม
แต่ส่วนมากจะเป็นจุดธูป
จุดธูปเหมือนเพิ่นก็ดลจิตดลใจให้ออกตัวที่เราจุดได้แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะแต่ส่วนมากก็ได้อยู่เดะค่ะผู้ที่มาจุดธูป
ค่ะอืม
ก็แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะค่ะ <laughs> แม่นแม่นค่ะ
ค่ะๆๆอันนี้มันเป็นความเชื่อความศรัทธาเนาะ แต่ผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาฮ้วยเชื่อศรัทธาแล้วมีเงินใช้นี่
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
บ่มีผู้ใดห้ามกันได้เดะเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นค่ะอันนี้มันอยู่ที่ศรัทธาก็มีคนเข้ามาว่าเราหลายอยู่บุลลีเราหลายอยู่ว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เป็นหยังคือพากันไหว้จอมปลวก
อ๋อค่ะ
เราก็บ่ว่าดอกค่ะเพราะว่า
แม่น
มันก็เป็นศรัทธาของเราจั่งซี้เนาะค่ะก็คือ
แม่นไหว้แล้วรวยอย่ามาเดือดร้อนเนาะ <laughs> ไหว้แล้วรวยผู้ใดก็แอ๊ะก็ยังอยากไหว้นำอยู่เลยเดะค่ะเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะของทุกอย่างเฮารักเฮาศรัทธา
แม่นแม่นแม่นค่ะ <laughs> จ้ะ แม่นค่ะจ้ะ แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
แล้วเราก็อยู่ดีสบายก็เฮ็ดไปเลยเนาะค่ะ
แม่นค่ะ ก็คือดีขึ้นน่ะค่ะก็เว้าเลยว่าดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นเนาะ
ตั้งแต่มีเพิ่นมาก็คือดีขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย <laughs> ก็ดีขึ้นเลยจ้ะ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะโอ้ก็เป็นจั่งบุญพร้อมเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
ค่ะบัดนี้ได้เกี่ยวได้ฝันได้หยังบ่ค่ะพวกนี้
ผู้อยู่นี่บ่มีผู้ใดฝันค่ะ
บ่
บ่มีแต่ว่าแฟนเพิ่นฝันก่อนที่เราสิเห็นน่ะ เพิ่นก็มีแค่ว่าฝันก็แค่ว่าเห็นเป็นคือจั่งผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาย่างอยู่แถวนี้
อ๋อ ค่ะ
แค่นั้นค่ะ
อืม ค่ะ
จ้ะแต่ว่าทางอื่นก็ฝันว่าเห็นหลวงปู่จั่งซั้นจั่งซี้อันนี้เราก็บ่ได้สอเพิ่นเนาะค่ะเราก็
ค่ะ
รับฟังซื่อๆ
อืม
จ้ะ แต่ผู้อยู่นี่นี่บ่มีผู้ใดฝันดอกค่ะ
ค่ะแต่ขออนุญาตบาดคำพ่อแอดก็ยังบ่ทันได้รู้จักหลวงปู่เสดีเนาะค่ะเสรีดีเนาะตอนนี้เพิ่นมรณะไปค่ะ
มรณะแล้วค่ะตั้งแต่ปี
ค่ะโอ้
2561แม่นบ่ 51 51เออ 51
อืมค่ะ ค่ะเพิ่นมรณะไปแล้วเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
บัดนี้ก็มีรูปเหมือนเพิ่นขึ้นมาจั่งซี้ก็คล้ายๆรูปเหมือนเลยล่ะเนาะค่ะเพราะว่าเหมือนเพิ่นนั่ง
แม่นค่ะคล้าย แม่น
สมาธิหรือนั่งหยังจักอย่างนี่เนาะเหมือน
แม่นค่ะก็คือจั่งเพิ่นนั่งสมาธิเลยจ้ะ
ค่ะ ก็คือเป็นปาฏิหาริย์เลยเดะเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะแม่น
อันนี้ก็โอ้เห็นแล้วก็อึ้งทึ่งคือกันเนาะ
จ้ะแม่น
ว่า เพราะว่ายากที่ว่าสิปรากฏการณ์แบบนี้เนาะ
บอกมาเฮาว่าบ่เชื่อเฮาก็บ่อยากให้ผู้ใดว่าลบหลู่แต่เฮาก็คือพยายามหาหลักฐานที่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่จั่งซี้เนาะค่ะก็เป็นองค์ที่เฮาบูชามาไว้ตั้งแต่ช่วงที่เพิ่นเฮ็ดเขาเอิ้นหยัง
ค่ะ เออ
องค์แรกอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะคือเอามาตั้งไว้ให้เบิ่งจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้ายิงรูปเพิ่นกับนั่นไปว่ามันอันเดียวกันเลยเดะ
เหมือนกันเลยนั่นล่ะจ้ะรูปที่เอามาล่ะค่ะ
ค่ะพิมพ์เดียวกัน ค่ะเนาะ
เหมือนมาก <laughs> เหมือนมากค่ะ
อา เออ ค่ะ
จ้ะ
โอ้ก็ยังว่าโอ้ยเป็นปรากฏการณ์ที่แบบน่าทึ่งแล้วก็ ความศรัทธาเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาโปรดมาผายลูกหลานก็ว่าได้เนาะ
แม่นแม่นค่ะ จ้ะ แม่นค่ะ
เพิ่นขึ้นมานานแล้วบ่คะ
เพิ่นน่าจะขึ้นนานแล้วแต่ว่าเราเพิ่งจะเห็นเมื่อวันที่31กรกฎาแม่นบ่เดือนว่างหนึ่งหั่น
อืม ค่ะ
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
อืม
31เดือนกรกฎาเพราะว่า
อืม
เอิ้นหยังอะจอมปลวกโพนปลวกเนาะค่ะบ้านเรา
ค่ะ
คือตัวเนี้ยมันมีแต่ใดมันมีอยู่แล้วแต่ตะกี้มันจะเป็นต้นไม้คลุมเนาะค่ะ
ค่ะ อืม อืม
มันจะรกอะคือมันรกรกคือจั่งทางหม้องทางโค้งเราเลยแต่ก็ถางแหน่แล้วแต่ก็คือรกอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รกจนว่าบ่กล้าย่างไปใกล้พู้นล่ะเพราะว่ามันก็เป็นป่าสักเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ได้มาดูแล
ค่ะ
จ้ะ
อืม
อันนี้ก็เพิ่นสินี่ก็ญ้อนว่าอยากให้เห็นสวนดอกดาวเรือง
โอ้เพิ่นเปิดสวนดาวเรืองอยากให้คนเห็นสวนดาวเรืองเพิ่น
จ้ะ แม่น แม่นก็เลยมาถางออกญ้อนว่าดอกดาวเรือง
ค่ะ
กำลังบาน
ค่ะ
ประมาณนี้จ้ะ
อืมอยากให้เห็นความรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมของเพิ่น
แม่นค่ะ แม่นเพิ่นอยากโชว์สวนดอกดาวเรืองเพิ่น
ค่ะ เอาไปมาก็เลย
<laughs> ก็เลยมาถางแม่นจ้ะ
รุ่งเรืองอีหลีบัด
ก็เลยรุ่งเรืองอีหลีรุ่งเรืองหุ่งเฮียง
<chuckles> ค่ะ
<laughs> จ้ะ
ค่ะเนาะก็โอ้เป็นจังหวะบัดนี้เลขใหญ่เราได้ขอไปค่ะเลขใหญ่
จ้ะ เลขใหญ่นี่จุดมื้อเช้านี่แต่ก็ว่าขอเลขใหญ่อยู่เดะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอเลขใหญ่เนาะ
แม่นค่ะก็คือตามธูปมันเลยค่ะก็คือจุดไว้
ค่ะคันผู้ใดอยากซิมลาวหรือว่าน้อยก่อนก็
แม่นแม่นก็ได้ค่ะ
ลองพิจารณาเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้บ่ได้ให้งมงายหรือว่าบ่ได้ให้เชื่อเราแต่อย่างใดแต่ถ้าผู้ใดมีโชคก็ซื้อโลดเนาะค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะก็อยู่ที่จิตศรัทธาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะเพราะว่าเรา
จ้ะ
ให้ใช้วิจารณญาณแต่ว่าผู้ข้าก็สิลงทุนไว้อยู่เด้พี่น้องค่ะ <laughs> เออ
แม่นอยู่ค่ะ <laughs> เอ้า ลาวดิจิทัลล่าสุดนี่ไปแล้วเดะค่ะ
บ่อ๋อได้แล้วแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้สองตัวแต่ว่ามันออกผิดตัวหนึ่งเลขธูปมันเป็นตัวหนึ่งแต่ว่ามันผิดแต้มหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะอืมๆ
จ้ะ ก็คือปกติเขาเจ้าจุดแล้วเขาเจ้าสิ ข้ามโขงเนาะรอบบ่ายผู้ใดจุดก็ได้จั่งซี้แหมค่ะเขาเจ้าเล่นสองตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้บ่ได้เล่นสองตัวก็เลยบ่ได้
โอ้เอาสามตัวเลยเรา <laughs> ขี่กระบองแลกช้างผู้ใดก็อยากได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น <laughs> จ้ะแม่น
ค่ะ
จ้ะ
โอ้จังว่าเป็น
ก็จิ้มไปเพราะว่าเราบ่จิ้มหลายเราก็เล่นพอแบบว่าพอได้ลุ้นจั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้จั่งใดก็เป็นบุญทางแอดมินอันนี้ พร พารวยเด้อค่ะเด้อค่ะ
จ้ะโอ้จ้ะ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณพี่นำค่ะที่
ค่ะ จ้ะ
แบ่งปันเนาะ
ได้ค่ะ
บางเทื่อหลวงปู่เพิ่นก็สิว่าโอ้คนไทยเรามันหาเงินยาก
แม่นอยู่ค่ะ
เนาะค่ะบางเทื่อเราก็อย่าว่าอั่นบางคนก็ว่าเอ้าซื้อเลขเบิดก็รวยเบิดประเทศอันนี้ก็ผู้เข้าใจจั่งซั้นก็ได้แต่ถ้าผู้ดวงเรามีเราซื้อน้อยๆโตลงทุนน้อยๆได้หลายๆเราก็อย่าไปซื้อใหญ่เนาะ
แม่นแม่นจ้ะ แม่นค่ะก็ได้
มักตัวใดก็ค่อยซื้อจั่งซี้มันก็บ่
แม่นจ้ะ
ถ้าเราได้มาเราก็ได้พอได้เงินซื้อแนวอยู่แนวกินไปวัดไปวาเดะเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะเศรษฐกิจจั่งซี้เราจะไปพึ่งเศรษฐกิจอย่างเดียวก็สิบ่คือเนาะค่ะคนไทยเราก็คือพึ่งหยังบ่ได้ก็ต้องพึ่งแนวจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเว้าแล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนาปกติบ่มีหยังเราก็กราบก็ไหว้อยู่แล้วเนาะค่ะคันเราสิมากราบไหว้อันนี้เพิ่มขึ้นอีกจักหนึ่งอันจั่งซี้
แม่นค่ะ ค่ะมัน แม่นแม่นขนาด อา อือ
ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
แม่นกราบแล้วรวยกราบเลยค่ะ <laughs>
แม่นค่ะ <laughs> กราบแล้วรวยจ้ะ
แอดก็สนับสนุนคือกันค่ะเพราะว่าเราอยู่นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดะ
แม่นค่ะ
เราสายบุญสายนั้นนะ
จ้ะจ้ะ
ได้เฮ็ดได้สร้างวัดวาอารามที่ว่าสร้างหลายๆแสนหลายๆล้านก็ได้ตัวนี้ไปช่วย เพราะว่าเฮาบางวัดก็บ่ได้มีว่าดาราดังเขาเจ้ามาซอยแม่นบ่เฮาก็ต้องอาศัยโชคลาภซอย
แม่นค่ะ แม่นแม่นค่ะ
ค่ะ
จ้ะมื้อนี้เช้านี้ก็ได้มาแก้บนไข่ไก่99แผงแจกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไก่กะไข่
ไข่ไก่
ไข่ไก่99แผง
แม่นค่ะ
อู้บ่ธรรมดาเด้เนาะค่ะเนาะ
แจกหมดแล้วบ่ค่ะ
อยากว่า
หมดแล้วค่ะเหลือที่ยังไม่ลาอยู่10แผง
นะ
รอเวลาบ่าย 3ยังสิลาค่ะ
โอ้ค่ะค่ะโอ้
<laughs> แต่ว่ามื้อเช้านี้แจกไปแล้ว
ค่ะ
จ้ะก็เหลืออีกประมาณ 10แผง
อีกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
<laughs> เดี๋ยวจะเอาไข่หมาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
จั่งใดก็สิขอเฮงขอหมานขอห้อยขอแขนไปนำผู้คุณพี่เพิ่นบุญหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ ได้ได้ค่ะ จ้าจ้า
ผู้เฮาว่าเฮาบุญน้อยเฮาซื้อบ่ค่อยถูกเฮาก็ขอห้อยขอแขนไปนำผู้เพิ่นมีบุญเนาะ
จ้า
ชาติแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นอาจสิสะสมมาหลายชาตินี้เพิ่นก็สิได้คืนเด้อค่ะพี่น้องเนาะ
จ้าสาธุจ้า
เอาจั่งใดก็ขอบคุณคุณพี่อีกเทื่อนึงค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ
เพิ่นเทียบให้เบิ่ง
้ ค่ะ ค่ะพ่อ
เพิ่นเทียบ
เทียบค่ะ
โอ้ค่ะ
ให้เบิ่ง
เทียบ
เดี๋ยวค่ะ
เพิ่นเทียบให้เบิ่ง
ก็ต่อด้วยคุณพ่ออีกเทื่อนึงคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณพ่อเป็นคนที่
คุณพ่อเอารูปมาให้เบิ่ง
ค่ะ เป็นคนที่ท่านอันนี้เนาะเป็นคนที่ท่านปู่พ่อมานั่งใกล้ๆลูกแน่ค่ะ ค่ะ
ให้ออกหลายต่อไว้
ให้ ค่ะโอ้ยออกให้ลูก
ออกทีวีว่า
ตาเราออกดูเลยเด้
ค่ะ
เอาอีกก็ได้ดอกพ่อให้ลูกหลานได้
อืม ค่ะ
เอาจับไว้พ่อเอาโอเคเอา
เนาะพ่อเนาะตามที่คุณพ่อเคยได้กราบปู่เนาะค่ะเนาะค่ะกราบปู่
จับไว้
ค่ะ เป็นเห็นเป็นเทื่อแรกเป็นจังไดค่ะความรู้สึกพ่อ
ก็ไปเห็นที่แรกมันก็ขนลุกด้วยล่ะเพราะว่ามันเป็นคันเว้าแล้วมันก็เป็นจอมปลวกเนาะ
ค่ะ
มันบ่แม่นว่าเฮาปั้นเฮาแต่งเนาะ
อืม ค่ะ
ไปเห็นมันก็ว่ามันคือเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะ อืม
แต่ตอนเพิ่นไอ้ยังไอ้มีชีวิตอยู่ก็
ค่ะ
ไปก็คุกคีนำเพิ่นอยู่
เคยไปอุปถากอุปถัมภ์เนาะพ่อเนาะ
ไปครับไปนำเพิ่นอยู่
ค่ะ
บัดนี้มาเห็นขึ้นจังซี่ที่แรกๆก็ยังพอ
อืม อืม
ส่ำใดส่ำหนึ่งเด้บ่คักเด้
ค่ะ
บ่คักปานใด
อืม
บัดต่อมาคือ
สู้เขาเลย
มาหลายแล้วมามีดอกไม้ธูปเทียนมาคือ
อืม
ก็ปรากฏว่า คือไปเรื่อยคือไปเรื่อย
ค่ะแห้งๆแต่แกล้งออกแกล้งออกมันบ่
แห้งแจ้งออกนะแจ้งออกเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะอืม
เป็น
จังเราเป็นบุญผู้ลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่นก็พอได้เห็นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับพอได้เห็นนะครับมันเป็น
ค่ะ
จังไดล่ะก็ผู้ใดมาเห็นก็เป็นเสียงเดียวกันนะ
ค่ะอืม
จ้ะ
ผู้ใดมาเห็นก็ว่าเป็นเสียง
แฮงพ่อถือรูปนี่แฮงคือค่ะพ่อ
อืม
เสียงเดียวกันเบิดผู้ใดมาเห็นก็คือหลวงปู่คือหลวงปู่
ค่ะ
ค่ะ
ผู้คนอยู่ไกลๆนี่ก็มาเห็นก็ โอ้แต่ผมก็บ่ใครเห็นเพิ่นดูหรอกเห็นเป็นบางครั้งบางคราวก็ว่าคือคักอยู่ก็ว่าไปจังซี่นะ
ค่ะ อืม เพิ่นมาโปรดมาผายลูกหลานเนาะลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่น
ครับ ครับ
ได้เห็นจังซี่ก็คือว่าถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยเนาะพ่อเนาะ
คือว่าปาฏิหาริย์ล่ะครับมันไอ้
ค่ะ
มันก็จั่งใดมันบ่น่าสิเกิดขึ้นจั่งซี้นะปลวกมันก็มีหลายอยู่เนาะ
ค่ะแม่นๆตามเห็นอยู่นำบ้านนำเมืองเราก็บ่ได้เป็นลักษณะนี้นะ
แต่มัน บ่ได้เป็นลักษณะนี้จั่งซี้นะ
ค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นโพนแหลมๆกลมๆขึ้นโลดเนาะพ่อเนาะ
ครับ คันพวกไปพวกใหญ่พวกนั้นก็ เขาเจ้าไปขุดเอาแมงเม่ามันก็เป็นจรวดขึ้นซื่อๆจั่งซี้นะมันบ่มาเป็นจั่งซี้
ค่ะแม่นๆค่ะพ่อ แต่ขนาดตามลักษณะที่ลูกไปเห็นมันขึ้นนำเรือนที่ว่าบ่ค่อยดีปานใดหั้นน่ะก็บ่เป็นรูปเป็นร่างเดะเนาะพ่อเนาะ
ครับ บ่ครับมันบ่รูปร่างบ่ออกจั่งซี้
ค่ะ อืม
แล้วก็อันนี้ก็แต่มื้อเห็นมานี่ก็ แต่เพิ่นพอปรากฏขึ้นมานี่เพิ่นก็บ่เปลี่ยนแหม
ค่ะ
โฉมของเพิ่นหน้าส่วนเทิงนี่
ค่ะ
เพิ่นบ่เปลี่ยน
ค่ะ
เพิ่นสิอยู่ลักษณะเก่าแล้วก็บ่มีปงไปเติมบ่มีหยังแหม
โอ้ก็คือนิ่งนิ่ง
คือนิ่งอยู่ส่ำนั้นแต่ว่าพื้นหม้องเพิ่นนั่งนี่
ค่ะ ค่ะ
ปลวกมันยังมีโอนอยู่เด้
ค่ะ
มีโอนอยู่นำข้างหม้องเกาะกลางจังซี้
โอ้ค่ะยังเสริมขึ้นมา
แต่ว่าเทิงๆนี่บ่มีเลย
ค่ะ
อยู่ส่ำเก่า
ตรงเศียรตรงหยังเพิ่นตรงหน้าตรงตาเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
คือเก่า คือเก่าเบิด
ทานก็ยังกินอยู่เพราะว่าเวลาเราไปเก็บดอกไม้มันก็ยังเป็นรอยปลวกกินอยู่
อืม
จ้ะ
อืมค่ะ
มันก็แปลกอยู่
แต่ว่าบัดคือจากแต่นี้มาบัดบ่ขึ้นมาจั่งซี้นะ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ช่วงหนึ่งก็ฝนตกฝนผาแห้งๆ
ค่ะ
ก็เป็นตะลุดเป็นตะนั่นออก
เออเป็นตาพัง
เป็นตะพัง
อ๋อแต่ก็บ่พังเนาะพ่อ
บ่ฟัง
ค่ะ
อืม
โอ้ปาฏิหาริย์มีจริงแล้วเนาะพ่อเนาะ
ก็ฟังก็ไปปาฏิหาริย์อยู่ดอก
ค่ะ
นั่นอยู่
โอ้เป็นจั่งบุญ
พ่อนี่ผู้เห็นผู้แรก
ก็บ่เชิงแรกดอกแต่ว่ามันมีไอ้สองผัวเมียหนึ่งกับเพิ่นอยู่นี่แหละบ้านอยู่นี่
ค่ะ
เนี่ยมันเชี่ยคุ้มมาฮอดถนนพี่เนาะตอนนั้นเพิ่นมาถาง
ค่ะ อืม
พอเชี่ยยุบนี่เพิ่นก็เลยมา เพิ่นขี่รถมาฮอดมันจอดเสาไฟนี่ก็นั่งอยู่แต่แก่นี่
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าตาตา มานี่ เอาสุสิเว้าหยังสุก็เว้าเพียงอยู่นี่ก็ได้ยินอยู่ก็ว่าจั่งซี้ว่ากับเขา
ค่ะ อืม
บ่มานี่ออกมานี่เพิ่นว่า ก็เลยออกไปหาเขาเจ้าย่างออกไป
อืม
เบิ่งเหลียวไปเบิ่งดูอั่นจอมปลวกว่าซั่นว่า
ค่ะ
ผมว่ามันเหมือนหลวงพ่อเพิ่นมาปรากฏอยู่หั่นเด่นว่าซั่นว่า
อื ม
แต่ว่าแกก็บ่ใครมาได้ล่ะตอนหมู่มากราบมาไหว้แกว่าไกลอยู่
ค่ะ
ก็บ่ใครเข้ามา
อ๋อ
แต่ว่าแกก็คนค้าขายอยู่ในตลาดนี่แหละแต่ว่าเฮียนอยู่นี่
ค่ะ อืม
ไปค้าขายอยู่ในตลาดแกสิเที่ยวซุมื้อ
ค่ะ
ช่วงนั้นมันบ่เป็นจังซี่เนาะครับ
ค่ะ
มันหกเบิดเด้นี่จากนี่ไปนี่มืดไปเบิดได้เหลียวบ่เห็นเด้นี่
โอ้ให้ว่ามีแต่ทางออดหลอดว่าเท่าไปเนาะพ่อ
มีแต่ทางหลอดๆที่หญ้านี่ฟากเสาไฟเข้ามานี่2
ค่ะ
เมตรพุ่นเด้หญ้า
ค่ะ
เพียงแอวพี่
โอ้
ค่ะ
แต่ไงเขาเจ้าก็มาเกี่ยวไปให้งัวให้ควายเลี้ยอยู่นี่
อืมบ่มันอาจสิเป็นช่วงจังหวะถึงเวลาปู่ให้เปิดบ่เนาะพ่อเนาะ
มันบ่แม่น ครับ ที่เป็นท่านล่ะผมว่าช่วงเวลาพอดีก็เปิดกับลูกหลาน
ค่ะ
หมู่เจ้าของที่นี่เพิ่นก็ดอกไม้เพิ่นก็สิออก